โอเค
เข้าประเด็นข่าวเลยนะ
<laughs> เข้าเรื่องเลยเหรอ
<laughs> อ่ะบิวกิ้นอ่ะใกล้ใกล้แล้ว fan meet ใกล้วันเกิดเราด้วยวันที่แปดเป็นไงบ้างตอนนี้เตรียมการไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับ ก็ช่วงนี้ อ่ะงานก็เตรียมเสร็จแล้วครับเหลือเหลือการซ้อมเลยครับอย่างอย่างก็มีซ้อมอยู่ตลอดอย่าง
อืม
week นี้ก็จะเป็น week ที่อ่าทำงานแล้วก็ไปซ้อมต่ออะไรเงี้ยทั้งแบบเกือบจะทุกวันรวมถึงยาวไปจนถึงก่อนวันงานเลยครับก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้ครับ
อ่าฮะ อืม อืมนี่เป็น
เรามีส่วนช่วยคิดอะไรยังไงบ้างคะ
คอนเซ็ปต์
ก็จริงๆคิดเกือบเกือบจะทั้งหมดนะครับร่วมกับพี่ๆในทีมด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่าพอมันเป็นแฟนมีตครั้งแรกของเราอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรพี่ๆเขาก็ต้องมา อ่าช่วยไกด์เราอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่อ่าหลักๆ input มันก็คือตัวตนของเราที่ ลงไป shape โชว์โชว์นั้นรวมถึงเราคิดเราอยากจะทำอะไรที่ จะอยากจะพาตัวเองไปทางไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มาคุยกันว่าเฮ้ยความเป็นไปได้เป็นยังไงบ้างเราอยากจะทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามัน อะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับ
อืมจะมีกี่โชว์ทั้งหมดบิวกิ้นใช้เวลานาน
ก็ น่าจะไม่ ประมาณ สองชั่วโมงไม่เกินแล้วประมาณไม่เกินสองชั่วโมงครับ
แต่ part ร้องก็เต็มที่เหมือนกันเนาะ
อ่าจอด
part ร้องก็เต็มเหนียวครับผมเต็มเหนียว
อ่า
part อื่นๆก็เต็มเหนียวเหมือนกันครับ
อ่า part เต้นมีไหมคะ
อืม
ตรงนี้เราถามอะ
อ่า
เดี๋ยวไปรอดูดีกว่าถ้าอยากรู้ใครไม่ยังไม่มีบัตรก็มีบัตร live streaming ยังซื้อได้อยู่นะครับ
อ่า
อ่า
<laughs> แต่มันก็อาจจะได้เห็นอะไรแบบที่หลากหลายของบิวกิ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ใช่ คือผมว่าหลักๆคือมันก็จะมีส่วนที่จริงๆแล้วเราเราทำมันอยู่แล้วก็ ลงไปทำมันอีกตั้งใจทำไปอีกแล้วรวมถึงมันก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำแล้วเราอยากจะลองทำด้วยอะไรเงี้ยครับ
กดดันขนาดไหนคะแบบแฟนคลับก็แบบ
อาจจะคาดหวังเยอะ
เฝ้ารอวันนี้ด้วย
ก็กดดันนะกดดันนะเพราะว่ามันเหมือนงานนี้เราเราเราโฮโชว์เองคนเดียวเราคิดเราทำแล้วเราก็ หลายอย่างเราก็ยิ่งแบบคน ซื้อบัตรมาเร็วด้วยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตื่นเต้นมากว่าคนตั้งใจมาดูเราเลยไม่อยากไม่อยากทำให้ใครรู้สึกผิดหวังเลยครับก็รู้สึกว่าทำเต็มที่ครับ
อ่าหนึ่ง หนึ่งในแขกเซอร์ไพรส์แฟนๆก็ลุ้นว่าพีพีต้องมาแล้วแหละ
ที่ต้องมาเออ
ก็เดี๋ยวเราดูวันนั้นดีกว่าเราดูวันนั้นว่าว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
แต่ก็มีครับผม
มีความพิเศษอื่นๆอีกไหมอะครับ
ครับ
ความพิเศษของกิจกรรม
ก็จริงๆหลักหลักๆรวมๆอย่างอย่างที่บอกคือจริงๆแล้วมันจะมี part เอ่อ part ร้องอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็ ทำอยู่แล้วแล้วก็อาจจะทำอะไรที่ที่เป็นเพลงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหรืออะไรต่างๆหรือรวมถึง part โชว์อื่นๆอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่ายังยังไม่ค่อยอยาก spoil เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมี part ที่ผมลงไปทำมันครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะกับพีพีเป็นเป็นกำลังใจให้เรายังไงบ้างคะ
นี่เป็น ใจเรา
ก็พี่ๆเขาก็ตามรู้ตลอดอะไรเงี้ยครับก็จะรู้ว่าเอ้ยอะไรเป็นยังไงหรือว่าเราจะทำอะไรบ้าง
อ่า
อ่า
เดี๋ยวก็จะคุยปรึกษากันตลอด
เรามีบอก เขาเรียกว่าแบบถามเขาไหมว่าแบบเอ้ยอย่างนี้จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีปรึกษากันไหม
ก็ ก็มีมีบ้างนะครับหลักๆตอนที่เราวางโชว์ตอนแรกอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อ่าฮะ
พอพอเริ่มลง detail อะไรเงี้ยก็จริงๆส่วนใหญ่จะเป็น ผมกับทีมจริงๆมันจะมีทีมหลายๆหลายๆฝ่ายด้วยอะไรเงี้ยมัน
อ่า
อืม
ก็จะประสานไปประสานมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็จะรู้ตัวตนของเราดีที่สุดคน
ดีจังเลย จ้ะ
รู้ดีครับใช่
หนึ่ง อ่าได้เป็นคำปรึกษาที่ดีเลยไหมคะ
ดีเลยครับดีเลยครับใช่
อ่าอ่า
แต่ตอนนี้ก็ไปเฉิดฉายอยู่ปารีสเนาะ
เออ
ครับ
เออ
<laughs> เห็นเห็นบอกว่าจะไป
ดีเลยครับ
ไม่เออไม่เออไม่ไปสุด
ส่งก็ไม่ได้ไปหรือยังไงคะ
ไอ้นะ
เขาบอกเขาจะไปสุด
พอดีผมผมติดงานครับผมติดงานพอดีมีงานมาพอดีคืนนั้นอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไม่ได้ไปส่งอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าก็คุยคุยกันอยู่ตลอดตั้งแต่ก่อน
อา อา อืม อืม เออ
ก่อนเขาไปก็เจอกันอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับ
เออ แต่มีโมเมนต์บนเวทีคอนเสิร์ตไปให้กำลังใจเขาเซอร์ไพรส์
ก็
หนึ่ง
ไปดูไปดูครับไปดูเห็นเขาขึ้นขึ้น
อา
ร้องคนเดียวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออยากไปให้กำลังใจครับ
อา อา
ตอนเขาถามหาคือเราก็สุดพลังเหมือนกันในการที่จะโบกมือให้
เหมือนกันนะ เออ
ก็ก็สุดสุดพลังเพราะว่าเราก็อยากจะแบบทำให้เขาแบบ
เขาเห็น
ให้กำลังใจเขาให้เขาเหมือนกับว่าทำเต็มที่อะไรเงี้ยโอ้ยขอโทษครับ
อืม อืม
มีคุยกับเขาหลังเวทีไหมคะว่าแบบสรุปเห็นไหมคะตอนที่ยกมือยกมือ
นิดหนึ่ง
เหมือนเหมือนจะไม่เห็น
<chuckles>
<laughs> เพราะเขาก็ชี้ไปทางขวาเฮ้ยเฮ้ยเจอไม่ไม่ผมอยู่ตรงนู้นผมอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยครับ
เออ
เพลงนี้ request เขาไหมครับว่า อาขอร้องเพลงนี้เหอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงในโชว์
ในโชว์
โชว์แฟนมีตเหรอครับหรือว่า
ไม่ใช่ ๆ หมายถึงโชว์
สี่แยก
สี่ สี่แยก เพลงที่
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ request เลยเขาเขาเขาก็คุยกันของเขาเองกันในทีมอะไรเงี้ย detail เราก็
อา อะฮะ
ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้วันซ้อมก็ไม่เคยไปอะไรเงี้ยก็ไปไปรอดูวันจริงเลยครับ
อืม แต่เขาก็ร้องไห้บนเวทีเลยนะ
ใช่เขาเป็นคน
เออ
เออที
sensitive
อา เขาอาจจะดีใจที่เรามาไง
รอบก่อนเขาร้องมาฮะ
ไม่ ไม่ มารอบ ร้องรอบเรานี่แหละ
อ๋อ รอบสุดท้ายครับใส่เพลง
รอบสุดท้ายเออ
<laughs> อ่ะอ่ะแบบ
<chuckles> สุดท้าย สุดท้ายเราต้องลงไปปลอบหลังเวทีเลยนะ
ก็ไปให้กำลังใจมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าเขาไม่ได้
อืม
ผมว่าเขาไม่ได้เศร้าอะไรแต่ว่าเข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 าอิ่มเอมแล้วเขาตื้นตันมากกว่าเราก็เราก็ไปข้างหลังแล้วเราก็บอกเอ้ย
อา
ไปคุยกับเขามากกว่าเอ้ยเก่งมากอะไรเงี้ยก็คือไปให้กำลังใจมากกว่า
อืม
มันก็เป็นเหมือนอีก
หลักๆครับ
อืม
moment นึงเรื่องความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่อะไร
หนึ่ง
ครับ
อย่างเงี้ยแบบเป็นไงบ้างคะแบบ ส่งกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยให้กันตลอด
ก็ดีดีนะครับผมว่าเขาเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างอย่าง อย่างโชว์เนี้ยจริงๆแล้ว อ่าหลักๆเวลาเราทำงานด้วยกันผมก็จะไม่ค่อยได้ได้ดู performance เขาแบบในฐานะของคนดูถ้าเป็นเหมือนคนที่โชว์ร้องเพลงด้วยกันหรือว่า ในช่วงที่เราออกไปร้องเดี่ยวเราก็ต้องไปเตรียมตัวขึ้นต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยผมว่าจริงๆครั้งนี้เป็นครั้ง แรกที่ผมได้มานั่งดูเขาจริงๆในฐานะคนดูเหมือนกันผมว่าเขา
อืม เขาเก่งขึ้น
เขาเก่งขึ้นมากอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนที่เราก็เราก็ เห็นกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนว่าเราเราก็ดีใจที่ที่วันนี้เขาก็แข็งแรงขึ้นมากๆแล้วก็ทำมันได้ดีมากๆ
อืม
feel เหมือนแบบโตไปด้วยกัน
เลย
ใช่
ใช่ ใช่
งานของเราบ้าง
ครับ
มี เมื่อกี้มีคน spoil บนเวทีว่าใกล้ออกมาอีกแล้วเพลงซิงเกิล
ก็ใกล้แล้วครับใกล้มากๆ
เออ
ใกล้มากๆคือ
พรุ่งนี้
เหมือนคราวก่อนอะคือใกล้มากๆคือใกล้มากๆจริงๆครับใกล้มากๆแล้ว
<chuckles>
เออ
ทีนี้
คือแบบหลับตาปุ๊บเดียวคือมาแล้วเพลง
อาซิ
ไม่ใช่คืนนี้ใช่ไหมหลับตา
ซิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปุ๊บเดียว
<chuckles> ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไง จากความ success ของซิงเกิลที่ผ่านมานี่มันคือ success มาก
ก็จริงๆเอ่อซิงเกิลนี้ก็ยัง ยังอยู่ในในธีมของ Pop Soul แหละครับแต่ว่าอาจจะมีกลิ่นของความเป็น
อืม
อาร์ แอนด์ บี เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็ยังยังคงเกาะคอนเซปต์ใหญ่ของ ของอ่าตัว อี พี ที่กำลังทำอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ hint มามันก็จะมีค่อยๆอ่ะมีมี release plan ปล่อยมาแล้วก็จะมีบอกวันว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ปล่อย teaser ปล่อยอะไรเงี้ยก็ เดี๋ยวให้ไปรอลุ้นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
บอกชื่อเพลงได้ยัง?
เฮ้ย เป็นเพลงอ่า ซึมลงมาหน่อยจากเพลงแรกแล้วกันครับซึมลงมาหน่อย
อ่า ซึมลงมาซึมลงอีกหน่อยเหรอซึมไปนี่เหรอ
ซึมกว่านี้อีก
ไม่ให้หมายถึงว่าความรู้สึกนะความรู้สึกอะไรเงี้ยมันจะแบบเพลงแรกมันจะแบบดีมีความสุข in love ครับเพลงนี้ก็จะซึมลงมานิดนึงซึมลงมานิดนึง
อ่าฮะ อ่า ถึงวันนิดนึง
โอเคค่ะ
โอเคคร
ครับขอบคุณ
ค
ับ
ครับขอบคุณครับ
รับเดี๋ยว insert นะครับ
ได้ครับผม
ได้ได้วันนี้นี่ไง
insert insert